เดี๋ยวข้าจะพาพวกเจ้าไปดูสถานที่ที่หนึ่ง ที่ข้าอยากจะให้พวกเจ้าได้สัมผัส ทุกคนลง
ผมไม่ลงได้ไหม
ไม่ได้ นวะลงเร็ว นวะ
โอเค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  ทีนะผม
เอ้า มินี่ไปไหนเนี่ย โอ้ยไอ้โง่เอ้ย ไม่คุมให้ดีๆอ๋อ ขอโทษแล้วกันนะไม่ให้อภัย
โอ้ บอกแล้วว่าผมอยู่ด้านหลังไป
เดี๋ยวเจ้ารอข้าก่อนเดี๋ยวข้าจะไปเอาเดี๋ยวข้าจะไปเอาอาหารให้
ขอโกโก้มาตรวจกับครัวซองด้วยนะครับ
อะไรนะ อะไรนะ
ขอแค่มันบดกับพอนะ
ข้าไม่มีมันบดให้เจ้า ข้ามีแต่กาแฟตาไอฟงเอาไปกินซะ
เย่
เอาดิ
รสชาติเป็นอย่างไร
รสชาติ เออรสชาติอร่อยไหมเนี่ย
อัดไปมาก
เออ
ดีมาก
เฮ้ยที่ขับว่ามี
เอ๊ะแล้วฉันจะไปหาผลไม้มาจากไหนวะเนี่ย
ผมจำได้ว่ามีวง นี่ เมื่อนะไม่เมื่อไม่นานมาเนี้ย ดังมาแล้วไม่ฟัง
เรียนอะไร
เพลงไอ้นี่ไง เพลง ในแอป เออ
โอ้ ไม่ใช่แล้ว
เอ้าอะไรอะ อะไรอะ
ครับ ครับ ข้ามีเรื่องที่เจ้าต้องรู้
เออ
ข้ามีเรื่องที่เจ้าต้องรู้ขับรถ
อืม เอ้า รถเหรอ
นวัดนั่งรถ
แล้วใครจะขึ้นเนี่ย โอเคครับ
รถไหน
เออเออ
นวะสร้างรถใหม่ สร้างรถใหม่ หรือไม่ก็เดินไปเลยไหมเดินเดินเดิน เกิดอะไรขึ้น
โอ้เฮ้ยมันคุ้นๆเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เหมือนผม ว่ามันคุ้นๆผมเคยมาอยู่ ผมเคยมาฝึกงานเรื่องการถ่าย MV จำได้
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
มันคือห้องอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ จำไม่ได้แล้วแต่จำได้ว่ามา
เฮ้ย
ผมเคยมาห้องนี้เพราะว่าผมพาน้องๆตอนที่วงจำไม่ได้แล้วไอ้ที่นะ
เฮ้ย
อะไรไม่รู้ ในยูทูบไปดูในแอปยูทูบได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ยทุกคนผมมีสถานที่ที่หนึ่งเฮ้ยอะไรอ่ะ นี่ข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังเหรอ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ไปเนี่ย
ไม่คุ้นเลยอ่ะ เฮ้ย
นี่มันสถานที่หันษาเลยนี่
อันนี้ไม่เคยมา
ทุกคนคิดว่าจะระเบิดเถิดเทิงไหม ร้านแหลกสลายขนาดนี้ จะเอายังไงดีล่ะเนี่ย เฮ้ยทุกคนไขปริศนาก่อน
เอาดิ
2532
เออ
อะ2032นี่ว่ะ
2032ปีต่อปี 32
ทุกคนรีบออกเร็ว
โอ้
เจ้ารู้สึกหนาวหรือไม่
หนาวมากๆเลยครับหนาวจนผมจะกลายเป็นแล้ว
หนาวจนจะกลายเป็นกีเน่าแล้วใช่ไหม
ใช่
แทนแทน
แล้วเจ้าจะดื้ออีกไหม
ไม่ดื้อแล้วครับผมอยากกลับบ้านแล้ว
ข้าไม่ให้เจ้ากลับ ลงไป
ไป
ขึ้นไป
ขึ้นไป โอ้ยหนาว ไปด้วย ลงไปด้วย ดูแลด้วยด้วย
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ร้อยเกิน
<laughs> โอเคดีมาก เดินหน้าประเทศไทย <laughs> อีกเพลงอีกเพลงเอาอีกเพลงอีกเพลง จะจบแล้วจะจบแล้วอีกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ข้าเห็นประโยชน์อันสมควรแล้ว เจ้าเห็นโทษของการนอกคอกแล้วหรือยัง
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วเจ้าก็นิ่งก่อน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวณเพลานี้ข้าจะพาพวกเจ้ากลับไปยังค่ายของพวกเรา โอเคหรือไม่โอเค
โอเคครับแต่ว่ารอผมมากดคีย์บอร์ดเล่น โอ้ยังไม่
ไหนข้าไม่เห็นมีน้องของเจ้าเลยมีแต่เจ้าเนี่ยแหละที่ทำ ข้าจะพาเจ้า ทายปัญหา เจ้ารู้หรือไม่ เจ้ารู้หรือไม่ เจ้ารู้หรือไม่สิ่งใด ที่จะสามารถสดใน OBS ผ่าน YouTube ได้ นั่นคืออะไร
สตีฟ
Stream Key แล้วช่องไหนคือช่องทีวีสมมุติช่องแรก
โซนิกบีทีวี
ผิดไม่ใช่ ทุกคนเตรียมตุ๋ยหลังมินิ
เดี๋ยวไปที่เนี่ย โอ้ยหนาว เลยอ่ะ
ขึ้นมาดีๆ และเจ้ารู้หรือไม่ ว่า50เป็น ว่า50มัน พิฆาต มันบทพ่อ และเจ้ารู้หรือเอาดีๆและเจ้ารู้หรือไม่ว่าทีวีสมมุติช่องแรกคือช่องอะไร
ครับ เดี๋ยวนึกกับ BTV ใช่ไหมครับ
ผิดอีกช่องหนึ่ง
โซนิกทีวี CE 409
ถูกต้องแล้วคำขวัญของช่องนี้คืออะไร
เอา คุ้มค่า
แล้วรู้หรือไม่ใครทำให้ช่อง CETV พังพินาศ
ตัวเจ้าของช่องครับ
อะไรนะ
ตัวเจ้าของช่อง
ผิด มีคนหนึ่ง ที่เป็นกลุ่มเกมโชว์
แค่อยากจะโชว์ใช่ไหมครับ
<laughs> หยอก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 เอาดีๆแล้วเอาดีๆเอาดีๆไปมาแล้วขึ้นรถ ท่านพระราชาครับรีบมา ลูกรอพ่อด้วยลูก โอ้ยถึงจุดหมายสักที จะทำอีกไหม
โอ้
กลับบ้าน